สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เริ่มกันที่คนโสด กรกฎโสดนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไง 6 ดาบ 8 ถ้วย move on เดินออกมาจากความสัมพันธ์ นะคะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าในใจหรือสถานการณ์เนี่ย คุณจะต้องมีการรับมือกับสถานการณ์ใหม่ๆ การปรับตัวใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ ประคับประคองใจตัวเอง ประคับประคองความคิดตัวเอง และสถานการณ์ของตัวเองให้แบบ ฉันจะไม่เศร้ามาก ฉันจะต้องมีงานต้องทำ ฉันจะต้องทำนั่นทำนี่ ฉันจะไม่มีเวลามานั่งเศร้านานนะคะ ฉะนั้นแล้วฉันจะต้องจัดการปัญหาในความคิดของฉันให้ได้ แล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ นะคะ คุณจะไม่จมกับความทุกข์นานนะคะ <coughs> จะไม่จมจากในความทุกข์ในเวลานานๆนั่นเอง ฝั่งของคนที่มีอิทธิพลต่อใจนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะ เพจซับซ้อนนะคะ 2 ดาบ 8 เหรียญนะคะ เค 4 ดาบ เรื่องความรักดูจะ ไม่ค่อยเด่นนะของเขาอะนะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ เห็นไหมความรักนิ่งๆเลย ไม่ได้โฟกัสมากนะคะ แต่โฟกัสในเรื่องงาน ยุ่งเรื่องงาน โฟกัสเรื่องตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่ามีความรักแล้วอะ หรือมีคนคุย ถ้ามีคนคุยก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันนิดนึงก็ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจอะนะคะ ต่อให้เป็นภาษาเดียวกันหรืออย่างไรก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่าคุยไม่รู้เรื่อง อยากจะพัก อยากจะโฟกัสที่ตัวเอง อยากจะโฟกัสเรื่องของการงานหลักๆนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ นะคะ ขยายหน่อยค่ะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม รักตัวเองเห็นไหม คุณพยายามจะโฟกัสที่แบบ อะไรที่จะทำให้ฉันแบบมีชีวิตไปต่อแบบ ต่อให้มีความเครียดแค่ไหน ต่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้ใจร้ายกับฉันโน่นนั่นนี่ นะคะ แต่ฉันจะทำให้ชะตาชีวิตของตัวฉันเองนั้นสดใส โดยการกระทำของตัวเองคือการกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วอะ ต่อไปค่ะฝั่งเขาค่ะริเริ่มนะคะ หาเวลา ไม่มีเวลามาให้ความรักนะคะ ไม่มีเวลามาให้ความรักนะคะ แต่ว่าพัวพันอยู่กับเรื่องของงาน พัวพันอยู่กับเรื่องของตัวเอง ชีวิตตัวเองหลักๆเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ความคิดความรู้สึกของคนในใจคุณนะคะ ที่มีต่อคุณ เป็นยังไง คนที่มีอิทธิพลต่อคุณอะนะ 6 เหรียญ 3 เหรียญ ดูเหมือนเขาจะไม่ใช่คนใกล้คนไกลอะไรคุณขนาดนั้นนะคะ คนคนนี้ยังอยู่ในชีวิต ยังมีโอกาสได้เจอ ยังมีโอกาสได้คุยกันนะคะ ถ้าเขาเป็นคนเก่าดูเหมือนว่า เอ้ย จะมีเรื่องที่จะทำให้ต้องคุยกันอยู่ หรือเป็นคนในใจคุณก็มีเรื่องที่จะทำให้ต้องเจอหรือต้องคุยกันอยู่ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ strong มากๆนะคะ ทั้ง Empress ทั้ง Strength นะคะ เป็นบุคคลที่ strong แข็งแกร่งนะคะ มีจุดยืนของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งเลยในสายตาเขา แอบคิดถึงนะคะ แอบคิดถึง แอบรู้สึกว่าโอเค ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสคุยกัน ก็ยังอยากที่จะคุยกันนะ ยังมีมิตรภาพ ยังมีความรู้สึกดีๆในเชิงของมิตรที่ดีอยู่ตรงนี้ นะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Temperance คุณพยายามที่จะประคองตัวเองอะปรับเปลี่ยนให้แบบมาโฟกัสตัวเองให้ได้มากที่สุด ถึงแม้ว่ายังมีความรู้สึก เกี่ยวกับเขาอยู่ในความคิดบ้างนะคะ <coughs> แต่คุณพยายามที่จะ keep cool แล้วก็พัฒนาตัวเองนะ คิดถึงเขาก็มีบ้าง แต่คุณพยายามโฟกัสตัวเองแบบขั้นสุด แบบที่สุดแบบ number one แบบมงลง นะคะ ไปต่อค่ะ บทสรุป บทสรุปนะคะ 7 ดาบ แอบส่องใครอยู่ มีคนมาส่องคุณด้วยนะคะ มีคนมาส่องคุณ มีคนมาคิดถึงคุณนะคะ แต่คุณไม่อยากเหนื่อยกับความรักอะตอนเนี้ย คุณอยากโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเองอะ อะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ อยากที่จะมอบความรักนี้ให้กับตัวเองแบบสุดๆนะคะ ฉันรักคนอื่นไปมากละ ฉันรักตัวเองบ้างละกัน เผื่อว่ามันจะรู้สึกดีกว่านี้นะคะ เนี่ย express the love นะคะ แสดงออกความรักให้กับตัวเอง หันมามองแง่บวก passion มองว่าและเชื่อว่าถ้าเรารักตัวเองมากๆพอเนี่ย แบบไม่เห็นแก่ตัวนะ ถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นเห็นแก่ตัว รักตัวเองแบบที่ฉันแฮปปี้มีความสุขอะ อะไรตรงเนี้ย มันอาจจะ ส่องกระแสหรือส่งรัศมีไปให้กับคนที่แบบ เขาจะมี passion ที่ตรงกันกับเรา แล้วดึงดูดซึ่งกันและกันโดยอัตโนมัติเองอะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเคค่ะ part ของคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย โอเค สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ 8 เหรียญ 6 ดาบ 3 ไม้เท้า Ace of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Swords มองว่าคุณทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์เนี่ยเยอะแล้ว นะคะ เยอะแล้ว แต่เหมือนยิ่งทุ่มเท มันจะกลายเป็นทุ่มทิ้งหรือเปล่า คุณรู้สึกในใจแบบนั้น เพราะว่าเหมือนจะ ทำให้คุณต้องหันหลัง หรือต่างคนต่างมีความหันหลัง แต่ยังไม่ได้หายขาดกันไปนะ แค่มีความห่าง มีช่องว่างตรงกลางเนี่ย กว้างขึ้น ในขณะเดียวกันคุณมีเกณฑ์จะได้เจอความรักครั้งใหม่ หรือคนใหม่เข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณมีความหวั่นไหวตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่อาจจะต้องมานั่งเคลียร์กับตัวเองนิดนึงว่าแบบ ยังไงดี คนนี้ก็ยังไม่ได้จบนะ คนนี้ก็ยังคุยอยู่ แต่อาจจะคุยน้อยลง passion น้อยลง นะคะ แต่คนใหม่เลยฉันก็ยังรู้สึกว่าก็เปิดคุยนะ แต่ก็ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้น ก็ยังไม่แน่ใจกับตัวเอง นะคะ ฝั่งคนคุยปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ 5 ดาบ The World 10 ไม้เท้า เขาเองก็หนักอกหนักใจนะ เพราะหลายๆอย่างมันมีความเปลี่ยนไปเยอะนะคะ เขารู้สึกว่า มีคนพยายามที่จะ control เขานะคะ หรือตัวเขาจะพยายาม control อีกคนก็ได้ ซึ่ง มันมีความหนักอกหนักใจอ่ะ มันมีความหนักอกหนักใจของความห่าง ห่างที่ห่างแล้วห่างเลยหรือเปล่า เขาก็กังวลนะ แต่ถามว่าเขาจะพูดหรือเคลียร์ออกมาไหม เขาก็ไม่กล้านะคะ ก็เลือกที่จะไม่พูด ก็เลือกที่จะเก็บ ก็ดักใจอย่างนั้นต่อไปละกันนะ ต่อไปค่ะ ขยาย โชคลาภ มือที่3นี่ไง ตัวเลือกใหม่เข้ามา ความทรงจำ โอเค พอย้อนกลับไปที่ความทรงจำที่คุณกับเขาคนนี้ปัจจุบันมีด้วยกันมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วรู้สึกว่าถ้าฉันจะรับคนใหม่เข้ามามันก็คงจะไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนั้น เพราะฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่นะคะ ฉันก็สามารถเลือกได้อยู่ <coughs> ต่อไป ฝั่งเขาค่ะ ฝันร้าย เพ้อฝันนะคะ ทำบุญ เขาก็เป็นนักจินตนาการชั้นหนึ่ง นักจินตนาการท่านหนึ่ง นะคะ คิดไปเยอะเลยนะคะ ว่าที่คุณ มีการหันหลังให้แก่กัน คุยน้อยลง ไม่ใช่แค่คุณรู้สึกว่าเขาคุยน้อยลง เขาก็รู้สึกว่าคุณก็คุยน้อยลงเหมือนกัน แต่ถามว่าใครจะ take action หรือเขาจะพูดไหม เขาก็ไม่พูดอ่ะ เขาก็เลือกที่จะกอดเก็บความคิดตรงนั้นเอาไว้กับตัวเอง นะคะ อาจจะเลือกหักดิบโดยการ เฟดตัวออกมาเลยแบบ ไม่คาดคิด ทั้งคุณก็ไม่คาดคิดและเขาก็ไม่คาดคิดเลยก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ Emperor เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากเลยอะ ความรักทางไกล ความรักทางไกล ความรักในโลกออนไลน์ค่อนข้างเด่น นะคะ สองจิตสองใจ 10 ดาบ เอาไงต่อดีอ่ะ เขาชอบคุณแบบหลงไหลนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรืออะไรที่คุณเป็นอยู่เขาหลงไหลตรงนี้ แล้วก็ช่วงเวลาดีๆ แต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจละ สองจิตสองใจแล้วค่ะ เอาไงต่อไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อหรือพอแค่นี้มันมีคำถามตรงเนี้ยอยู่ในความคิดของเขาเยอะนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา 9เหรียญ 4ไม้เท้า 7ดาบ เขาโอเค คุณก็รู้สึกได้นะ ว่าเขาก็น่าจะมีคนอื่นคุยเหมือนกัน คุณก็ไปส่อง คุณเองก็รู้สึกว่าเขาก็น่ามาส่องคุณเหมือนกันแหละ แต่ว่านานๆเข้าอ่ะ ความห่างเหิน ความหันหลังอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้ต้องการเราขนาดนั้น ตัวเราเองก็ไม่ได้ต้องการเขาขนาดนั้น ตอนเนี้ยต่างคนต่างรู้สึกว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ต่างคนต่างคิดว่าเราไม่ได้รู้สึกต่อกันมากพออะนะคะ ไป บทสรุป King of Cup ค่ะ 4เหรียญ King of Pentacles โอเค ไพ่ธาตุน้ำ อารมณ์ของคุณ Emotion นะคะ ใดๆ หรือความหวั่นไหวในใจของคุณสูงปรี๊ด สูงมากๆนะคะ อยากจะเก็บเอาไว้ก่อน ยังไม่อยากตัดสินใจนะคะ ขอขยาย Wheel of Fortune นิดนึง จะยังไงต่อบทสรุป เดินหน้าต่อ ปล่อย มีเกณฑ์ว่าถ้าไม่ปล่อยเลยนะ ถ้าไม่ปล่อยคนปัจจุบันไปเลย ก็คงจะมีระยะห่างคุยแบบ หลวมแบบหลวมสุดๆอะ คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้แล้วอะ ในจุดนั้นอะ เขาทักมาก็ตอบ เขาไม่ทักมา ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราไม่อยากคุยเราก็ไม่ตอบนะคะ เรามองหาความสัมพันธ์ในจุดของการที่จะแต่งงาน คนที่จะมีเคมีที่เข้ากัน คนที่พร้อมที่จะ engagement ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเขาเป็นอย่างนี้ และใจเราก็ไม่ได้จะขนาดนั้นกับเขาแล้วอะ อาจจะมองหาคนใหม่ที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบชัดเจนไปเลยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนที่มีคู่นะคะ มีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ 8ถ้วยค่ะ 2ถ้วย ความห่างตอนนั้นนะคะ จะได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่การกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วเนี่ย ถามว่าทุกอย่างมันดีขึ้นแบบว้าวซ่าไหม ก็ไม่นะคะ เพราะยังมีคนที่ยังขุดเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆขึ้นมาพูดอยู่นะคะ หรือยังโฟกัสที่ปัญหาเก่าอะ ปัจจุบันเคลียร์แล้วก็ไม่ได้ ก็สนใจแหละ แต่ว่าใจมันยังฝังใจอยู่กับอดีตที่มันไม่โอเคอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาแบบฉับพลันขึ้นมาอีกในช่วงของ 15-16 นะ เพราะว่าขุดเรื่องเก่านะคะ ขุดเรื่องเก่าเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบช็อตฟิลได้เลยนะคะ เนี่ยจะต้องใจเย็นๆนะ จะต้องใจเย็นๆ ต้องดูกับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ ต่อให้มันยากก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ กับปัจจุบัน โอเค ฝั่งของเขาล่ะ 8 ไม้เท้า 2 ดาบ 6 เหรียญ เขายุ่งงานมากๆนะคะ งานเขายุ่งมาก โปรเจกต์นู่นนั่นนี่ นะคะ โอเค บวกกับว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้เรา บวกกับความงองแงงงองแงนู่นนั่นนี่ต่างๆด้วยนะคะ ตัวเขาก็มีการ ได้เจอคนใหม่ๆ มีในเรื่องของตัวเลือกบุคคลที่3รักซ้อนเข้ามา สับรางเข้ามานะคะ เขารู้สึกว่า ถามว่าปล่อยไหม เขามองว่า เขาหารครึ่งแล้วอะในความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะ เขาหารครึ่ง เขาเหมือนเขาอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองอะไรที่เข้ามาแล้วแฮปปี้ มันกลายเป็นว่าเหมือนเขากำลังลดสถานะความสัมพันธ์จากมีคู่ให้เหลือเป็นคนคุยอะนะคะ เหมือนกลับมาคุยกันอะ แต่เขาของเราอะคือสถานะตรงเนี้ยในความจริงๆอะ คือคู่รัก คือคู่กัน คือคนมีคู่มีแฟน แต่สำหรับเขาอะเขามองว่า เขาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีกว่า เขาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลายเป็น แบบไม่ชัดเจนอะ คือเขามองว่าเขาหาคนใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยนะคะ เขาไม่ยอมเคลียร์ให้จบอะ คือเขา ก็ไม่อยากเสียเราไปนึกออกไหม แต่เขาก็ อาจจะมีความเบื่อมีความอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์อะ แล้วก็เลยไปดึงคนใหม่เข้ามา อ่ะขยายหน่อย ฝั่งคุณค่ะ ทำบุญ loneliness นะคะ ไกลเกลี่ยเห็นไหม เรียกร้อง เพราะไกลเกลี่ยแล้วอะ เรารู้สึกถึงปัญหาเก่าที่เรายังโฟกัส นะคะ ที่เรายังโฟกัสอยู่ อาจจะทำให้เรามีแรงผลักดันในเรื่องของการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากเขา แล้วบอกเลยว่า ถ้าเราเรียกร้องเนี่ย เขาจะมองว่าเราเสียคะแนน เราผิด ทั้งๆที่ถามว่าคนผิดคือใคร โอเค การขุดอดีตก็ผิด การที่เขามีไปดึงคนอื่นเข้ามาก็ผิดเหมือนกัน แต่ถามว่าในความสัมพันธ์เราหาคนผิดเหรอ หรือเราจะหาจุดตรงกลาง ฝั่งเขานะคะ ข้ามอุปสรรคค่ะ อุปสรรคเก่าก็คือการกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เขาคิดว่าเขาพยายามที่จะแฟร์กับคุณ เขาพยายามที่จะชัดเจนกับคุณนะ แต่เขายังรักในเรื่องของการแบบ อะไรที่ทำให้เขาตื่นเต้น อะไรที่ทำให้เขาไม่เบื่อ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสนใจอ่ะ ดึงดูดเขาอ่ะ เขาก็จะรู้สึกไปดึงดูดสิ่งนั้น นะคะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องทำตัวเองให้ดูมีความท้าทาย มีความรู้สึกว่า ดึงดูดเขาเข้ามานะคะ การที่เราจมอยู่กับความเหงา ความเศร้า ความเรียกร้องอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าน่าดึงดูดนะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ Lovers ก็ยังรักนะ แต่ว่า passion ในเรื่องของแรงดึงดูดน้อยลงแล้วหรือว่าเขาเองก็ต้องการการแสดงออกความรักแบบแซ่บซ่าแบบว้าวซ่า แต่เขาไม่ค่อยได้รับมันเท่าไหร่ หรืออาจจะมีความเบื่อหน่ายเข้ามาด้วยอะไรเดิมๆอะนะ ก็ต้องมีอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆ ท้าทายเร้าใจเขานิดนึงเข้ามาสักหน่อยนึงนะคะ เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดบอกคุณไปตรงๆหรอก เขาก็มองว่า คุณดูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ค่อนข้างแข็งๆอะนะคะ ดูเป็นคนแข็งๆอะไรเงี้ย เขาอยากให้มีความอ่อนหวาน ความอ่อนโยน ความโรแมนต์นะคะ ความเร้าใจใดๆ เข้ามาบ้าง ทุกอย่างมันดูนิ่งเกินไปแล้วมันดูน่าเบื่อ นะคะ ฝั่งคุณล่ะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา Lovers อ่ะ ไม่ใช่ Lovers สิ สองถ้วย Judgment คุณรักเขาค่ะ คุณรักเขามาก คุณยอมในหลายๆอย่างมาแล้วนะ คุณยอมเขาในหลายๆอย่างมาแล้วนะคะ คุณพยายามที่จะเติบโตไปด้วยกันกับเขาอะ ดูสถานการณ์ ดูพฤติกรรมของเขา นะคะ คุณชัดเจนกับเขาที่สุดแล้วอะ ไม่มีข้อสงสัยใดๆในตัวคุณให้เขาได้คิดเรื่องนี้เลย คือเราชัดเจนมากๆ แต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร บางทีเราต้องตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการด้วย และ เพื่อเขาจะได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการบ้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราจะอยากได้มา เราอาจจะต้องมีการให้ไปก่อนด้วยซ้ำนะคะ ในหลายๆเรื่องของชีวิตนะ บทสรุปค่ะ ประคับประคองความสัมพันธ์ เรื่องราวที่ปกปิดปิดบัง ความห่างกลับมาเริ่มใหม่ ดึงคนนอกเข้ามาในความสัมพันธ์ ดึงตัวเลือกเข้ามา แต่ความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อ อันเนี้ยสิ่งที่คุณจะต้องดีลเลยก็คือการ take action ในเรื่องของความรัก การแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกในด้านบวก ในความอ่อนโยน ความโรแมนติกสำคัญนะคะ Soulmate Wedding บางคนมีการแต่งงานนะคะ หรือบางคนมีแผนในเรื่องของการแต่งงานไว้ แต่จะถูกยืดไปนะคะ ด้วยปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะ มีสัญญาณของเนื้อคู่อยู่ ฉะนั้นการ forgive and learning คือทำให้เขาเองก็ได้เรียนรู้กับความผิดพลาดนั้นของเขาอะนะคะ มองว่าตัวเขายังเรียนรู้ได้นะ อยู่ที่เราจะให้อภัยให้โอกาสและความเชื่อใจมีไหม นั่นเอง คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ